ครับ ที่ FC ถามเข้ามาครับว่า ถ่ายตอนพื้นให้ดูหน่อยนี่ครับ รอบคันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ลงพื้นนะครับ ต้องเอามาจอด ตากแดด ก่อน ครับ อันนี้ลงพื้นไว้แล้ว อันนี้รอบคันเขาจะรื้อออกหมดครับเนี่ยรื้อ มือเปิด กระจกมองข้างนะครับออกหมดเลยคิ้วเคิ้ว ลงบันได ครับฝากระโปรง หลังคานะครับ นี่ กันชนหน้าไฟหน้า ครับอันนี้ครอบรอบคันนะครับ ก็จะ ประมาณเนี้ย ครับบังโคลน อันนี้เป็น รอบคันทั้งหมดครับ ก็จะประมาณนี้ครับให้ลูกค้าดูนะครับ ดงบันได มือเปิด ก็จะให้ดู ไฟท้าย ออกครับ ด้านหลัง กับพื้น อันนี้อยู่ที่ 20,000 กว่าครับ รับประกันสีให้ด้วยนะครับผม อ๋อมายืนอะไรเนี่ยฮะ ฮะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับงาน สีนี้ถ่ายให้ดูครับ เป็นความรู้นะครับ สำหรับคนที่อยากทำสีรอบคันนะครับ ทำรถใหม่ แนะนำครับ อู่เรา รับประกันสีให้ด้วยครับ อยู่ตรงซอยมิตรทีนครับ อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่174ครับรามคำแหง ใกล้ที่ไหนเข้าได้ที่นั่นครับ เบอร์ติดต่อ 0964123764 นะครับมานะครับ ชื่อเดียวกับช่องครับ ทักเข้ามา คอมเมนต์มาถามก็ได้ครับ ว่ารถรุ่นไหน ทำสีนะครับ ผม นี่ถ่ายดูรอบ อันนี้คือสีพื้นนะครับยังไม่ได้จริงนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนหน้างานของ งานเคาะครับ อ๋อ นี่ชน อ๋อ นี่ประกอบแล้ว อันนี้ประกอบนะครับ สีประกอบกันชนเข้าไป โอ้ ไฟหน้าเป็นแบบนี้นี่หว่า หน้าโปรเจคเตอร์ โอ้ หนูไหม หนูเต็มเลย อะไรนะ หนูเยอะแยะ ฮะ ขายัง <laughs> เรียกว่าเยอะแยะตัวนี้แถวนี้เนาะ โอ้ ขึ้นไปได้ไง เอาดูสีก่อน นี่เงาเงาครับ อันนี้ทำกันชนกับโคนนะครับ รถชนหน้ามา เนี่ย ดูเม็ดสีครับ นี่ จะเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็ขัดก็จะเงากว่านี้อีกครับ
บอกแล้ว 7,000 ต่อ 5,000
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่อง MANA channel ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ